คันนี้เป็น Yaris E นะคะ เครื่อง 1,200 cc เป็นรถปี 2018 จะบอกว่าสวยกริบทุกจุดนะคะสำหรับสายที่เป็นรถอีโคคาร์นะคะ อยากได้รถเครื่อง 1,200 ต้องคันนี้เลย นี่นะคะ กระจังหน้าโฉมใหม่เท่ๆเลยนะคะ ดูแปลกตาไปแต่ว่ายังคงความสปอร์ต ลงแม็กยางใหม่ไว้ให้อีกนะคะ อุ่นใจนะคะ ทุกเส้นทางแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังคันนี้จะบอกว่ามีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 2 ตำแหน่งนะจ๊ะโอ้โหนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะนะคะจะได้เบาะแบบว่านุ่มๆ soft ๆนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ นุ่มแล้วก็เย็นมาก คันนี้ก็จะได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ช่องเสียบสาย USB AUX มาให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ดิจิตอลมาให้ด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้เรามีรถคุณภาพดีๆนะคะ เป็นรถไมล์น้อยประวัติดีๆ อีก 1 คันนะคะ มาแนะนำให้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น Yaris E นะคะ เครื่อง 1,200 cc เป็นรถปี 2018 จะบอกว่าสวยกริบทุกจุดนะคะสำหรับสายที่เป็นรถอีโคคาร์นะคะ อยากได้รถเครื่อง 1,200 ต้องคันนี้เลยนะจ๊ะ รายได้นะคะ ขอเป็น 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ มาดูกันที่ภายนอกเลยดีกว่านะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นน้อง Yaris นะคะตัว E นี่นะคะ กระจังหน้าโฉมใหม่เท่ๆเลยนะคะ ดูแปลกตาไปแต่ว่ายังคงความสปอร์ตนะคะ แล้วก็กระจังก็รับกับไฟหน้าได้สวยงามเลยจริงๆนะคะ ให้ดูความแบบเป็นห่วงนะทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้เดินทางกันปลอดภัยทุกเส้นทาง ลงแม็กยางใหม่ไว้ให้อีกนะคะ อุ่นใจนะคะ ทุกเส้นทางแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านข้างกระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับของเขานะคะ ก็เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันค่ะ นี่นะคะกันศาสตร์ Youthful New Yaris ตรงรุ่นเลยนะคะ มือจับก็เป็นสีดำแบบนี้มาเลยจ้า ให้ดูมุมด้านหลังกันนะทุกคนนะคะ สวยมากๆเลยนะ แม็กเข้ากันได้ดีเลยนะคะ กับสีรถที่เป็นสีดำ ด้านหลังคันนี้จะบอกว่ามีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 2 ตำแหน่งนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนะ ทุกคนจะแบบเรียบๆไปกับผิวรถนะคะ จะไม่แบบนูนปูดเหมือนตัวเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้าย ดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่านะคะ มาดูกันนะคะ Yaris รถ 5 ประตูนะคะ ให้ดูว่า โอ้โหนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างมากๆเลยนะคะ มีไฟส่องสว่างนะคะ มีขอเกี่ยวห้อยนะคะ แบบสิ่งของได้หลายอย่างเลยอะและยิ่งเมืองไทยนะคะ ไปตลาดนัดซื้อของช้อปปิ้งมีถุงหิ้วติดมาแน่นอนนะคะ และนี่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ นี่ให้ดูว่ามีแผ่นกระดาน มีพรมนะคะ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ ทุกอย่างคือเดิมทุกจุดเลย และคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมคือดูแลอย่างดีจริงๆนะคะ มีม่านกั้นโซนมาให้ด้วยนะคะ มีตัวน็อตนะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมด้วยเช่นกันนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย เปิดดูที่ ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ ของเขาก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในคือจะเข้มๆเลยอะทุกคน ใครชอบอะไรโทนนี้บ้างนี่นะคะ เบาะนะคะจะได้เบาะแบบว่านุ่มๆ soft ๆนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ นุ่มแล้วก็เย็นมากทุกคนนะคะ นั่งแล้วนุ่มสบาย เพดานก็เป็นสีดำมาพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยค่ะ เดี๋ยวพลอยให้ดูที่นั่งคนขับกันบ้าง ว่าคันนี้มีอะไรบ้างจ้า นี่นะคะ ที่นั่งคนขับให้ดูที่แผงประตูเลยนะคะ นี่นะคะ มีเปิดกระจกออโต้นะคะ ล็อกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับ นี่ให้ดูว่าปรับกระจกนะคะ ปรับได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย กาประตูนะคะ เป็นโครเมียมยาริสตรงรุ่น เบาะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันสวยๆ คือสภาพกริบนะคะ พูดได้เต็มๆปากเลยว่ารถที่ร้านพรีเมียมสุดๆนะคะ อย่างที่เห็นเลยทุกคนนะคะ นี่ให้ดูที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็จะได้พวงมาลัย multifunction นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเสียงขึ้นเสียงลงปรับ track ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แถมยังมีปุ่มรับสายวางสายได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ มีช่องเสียบแผ่นซีดี ช่องเสียบสาย USB AUX มาให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ดิจิตอลมาให้ด้วยนะคะ Book Service ติดรถมาให้แล้ว ภาษีพรบทุกอย่างต่อให้หมดนะทุกคน ไฟส่องสว่างตรงนี้เลย ม่านบังแดดนะคะ สไลด์เปิดปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ค่ะ ก็เป็นน้อง Yaris E เครื่อง 1,200 ปี 18 ไมล์น้อย 50,000 โลนะคะ ผ่อนสูงสุด 72 ปีนะคะ ผ่อนสูงสุด 84 งวด 7 ปีนะคะ ที่ 6858 นะคะ 6,858 บาทนะคะ พอดีมีสายเข้านะทุกคนนะคะ เลยกุกกุกกักกักเอาใหม่นะคะ คันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง 399,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดนะคะ 7 ปี 84 งวดที่นะคะ 6,858 บาทค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ